อืม อะโชอะโชอะโชโชโชลงไป ยังไง เออ มันจะได้เช็คข้อความตัวเองด้วย จอมันค้างหรือเปล่าวะ อ๋ออ๋อ จริงจังนะเนี่ย ก็ Windows Windows Capture แต่ทำไมมันยัง มันยังโชว์ มันยังโชว์โปรแกรม โอ บี เอส อยู่วะ กูทำอะไรผิดหรือเปล่า
จะรู้ไหมเนี่ย
The fuck เดี๋ยว แล้วแก้ไม่หายด้วยนะ เอ้า กูทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย หายหรือยัง ก็ยังโชว์ ทำไมเป็นอย่างนี้ เอาไม่หายอ่ะ ไอ้ชิบกูว่ากูต้องหยุดเดี๋ยวอ้ายอะไรวะเนี่ย